ไปเลยพักกันนะเออเจ้าแล้วกะเพรานะ
มีหมัดเดียวมีสุดท้าย
กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะสบายดียามเช้าๆพี่น้องเอ้ยนี่ก็มารอตลาดคือเก่าหั่นแหละหาแนวอยู่แนวกิน
เลาะตลาดหาซื้อหนาว
เราเบิ่งของกินบ้านๆไผตู้นี่งามเนาะเขาเจ้าเอามาขายให้ไปปลูกบ่เบิ่งของกินเบิ่งผู้แซ่บผู้สาวไปนำเด้อพี่น้องเด้อคนทางนี้สิหลายอยู่บ่
เข้ามาสวยพอบ่เราทำบ่ทันของ
มาสวยอีกล่ะตื่นสวยเนาะก็นอนตื่น
ว่าไปกองอะไรหำอืม
เบิ่งมันคือสีน่ะเนาะดำๆหน่อยจักหน่อยมันซ้ำนะ
เออราคาอย่างนี้เนาะ
ทางนี้สิเป็นโซนเสื้อผ้าเป็นเด้อพี่น้องเด้อ
เชื่อบ่ขนม
เดี๋ยวจังกลับมากำลังฮิตในเสื้อแอลลอยเนี่ยผู้สาวใส่นี่กำลังฮิตในเสื้อ
อะไรเจอกันอีกแล้วโอ้ยนี่น้ำมันเด้อ
อย่าไปล้มใส่เขาเด้อ
อยากได้กลัวนี่เออ
ข้าวผัดเลยหัวละห้าพันบ่จัก
โอ้
หัวเท่าไรนี่นะ
ปลาแดกนัวปลาแดกแซ่บกว่าห้าพันห้าพันนี่
แปดโตสิบพัน
บ่เอานะ
ปลารสเด้
สิบพันปลารสหอยหาพัน
บัดหอยบัดขายถูกเนาะ
ยี่มาแล้วสบายเมื่อกินเลย
อีส้มก็ได้เฮ้ยจ้ำก็ได้แซ่บอีกบ่
ปลาแดกเขาจะมาคือสีสันน่ากินเท่าไร
ตักวาบแล้วได้ได้เงินสิบพันนะมดครึ่ง
หึ
คือได้กินหยัง
กระปุกละ โอ้มาแล้วบ่มี ปลาแดกบ่ได้มีปลาแดกบ่ได้ ตักเป็ดจุกจิ๋ว
ลาบซีนเด้อลาบซีนเด้อเป็นอะไรดำแล้วนะบอก
อ๋อนี่มาขายมังนัดอีกเลย
เอามาเลยมาหมาก
เอฟ ซี เตียงทอง
มาแหละ
ดีแล้วหรือเปล่า ก็ไว้จานเลย
หึ
มันในน้ำหมากน้อยได้
หวานอยู่บ่มังนัดเนี่ย
หวานไอ้โอ้ย
ขายดิบขายดีเลยเห็นมอนี่
โอ้ยได้สวยเลยเพื่อนใหม่
หอยแครง
หอยแครงหอยแครงหรือหอยคาง
หอยข้างหอยแครงนะ สดๆเลยไหมเลย
โลสิบเก้าพัน
เก้าพัน
หอยคางหอยแครงบ่ลองบ่ไรอืม
เก้าสิบห้าแต่มันแตกต่างกันตรงไหน
ตัวดำกับตัวขาวโลละสามพันกับสี่ห้าพันปลาทูโลละตัวละเจ็ดสิบแปดสิบบาทอืมปลาดุกกะโลละ
เยอะ
แปดสิบผู้บจักสามพัน
เอาต้นหันเลยเอาต้น
เอ้ยสามพันกับสิประมาณเจ็ดสิบเนี่ยเนาะเจ็ดสิบห้าคนบ่หลายได้ทางนี้โซนนี้คนบ่หลาย
ใช่ทงหาพันมีป่ะคะคนทุ่มแน่ทงหาพันอ่านบ่ฮอด
นั่นเด้สุเจ้าจับออกจับเข้าอยู่
มันเลยเราออกว่ามันบ่ฮอด
หมอในย่างเก็บเปะเก็บเปะคนบ้านนอนหั่งคือกันนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเคยนอนหั่งคือกัน
ได้ยังก่อนในนี่นะ
โอ้ยไปหาไข่พะโล้บุ
ไข่พะโล้อีกคน ว่างนะนะ
จักขนมโคกคือสีสันหน้าตาน่ากินแท้อยู่นี่ก้อนเท่าใด
ก้อนห้าร้อย
เอาอยู่นี่แหละไรมันคืองามดีแท้เนาะ
จะไปหลอกก่อนก็ได้ แล้วจังมาเอา
มันบ่สุก
บ่ เอาให้แหน่เด้อจัก สามพัน
จะสิกลับมาอีกเลย
เออเดี๋ยวสิมาเอา ก็มาเอาแล้วให้ได้นะวะ
โดยโดย
ไป ดำบ่เอาเด้อเอาขาวๆได้ ขาวคือคนขายฮะ
เด้อเสือไปเลี้ยงแม่เด้อ
ขาวคือคนขายฮะว่าซั่น ว่าเอาไปแล้วล้มปากไปอีกแล้ว
ทำตัวเองเลย ซื้อรถทงละพันกินบ่
ของหวานติ ลองเบิ่งดู จักสองสามถุง โอ้ยบ่กล้าซิมของเจ้านั่น ก้อยซิมน่ะก็กำไรแล้วแหละ หวานถุงละพันกีบ ถุงละสามบาท กระเป๋านี่ดิ อันน่ะ
บ่หาพันเลยใส่ แกงปลาดุก มาแกงกินเองกัน อือ แล้ว ไปย่างนะมิ
มัน มันสดโพดหลายแนวนั่นแหละ มันสดโพด
นี่นะเอานี่ชามนี่อัด
มันสดโพดนะพี่พี่มาพี่ลบ อย่าก้าวให้พัดมี ถ้วยละสามบาท ถ้วยละพันกีบ
จับนี่แหละ
ทำมาซื้อหมูไว้ผัดกะเพรากินบ่วะ
เขาทำไปสองพัน
ของกินสุกอยู่ทางนี้เด้อพี่น้องเด้อ ของกินสุกของกินสดก็อยู่ทางนี้
ขายไปสุดบ่ขายไปสุดอ่ะ
ก็ได้ยังแต่กระตาเปล่า ถ้ากมา
เออ
เออมันนี้มันนี้มันบ่มีพะโล้
นี่นะ หวานอยู่นี่จะคือบ่มาซื้ออะไร
ตามสองหาพัน
เออผู้สาวขายหวานอยู่นี่นะ
อ่ะเขาต่อคิว
<laughs>
พอมาซื้อเลยเลยตอนนั้นมันซื้อจังหวะเรา
ใส่อันนี้
เพิ่นไปไปไปแล้วก็บ่ได้ถ่ายจ้า
โอ้บ่ได้ซอยแม่ค้าซ้ำมื้อนี้
ขายดีเลยกะหรี่ปั๊บ
แซ่บได้เขาเห็น
ขนมยัง
ก้อนเท่าไหร่ก็
แม่ว่าเขาใส่อันเส้นร่อนแน่ใส่อันหมูใส่อันไอไอเหลือง
เจ้ากินเป็นติ
โอ๊ยกินเป็นเด็ก
ลองเบิ่งดูฮะ
มันใส่หมูใส่อะไรไป
กระตุ้นแน่
ที่คอยเมื่อก่อน
ขนมอิหยังก็
กะหรี่ปั๊บ
กะหรี่ เออขนมกะหรี่เป็นตาบ่อยากกินแท้
ขนมหอยกับกี้
แซ่บบ่ ซีมบ่ได้บ่
ขนมหอยกับจี้
ซีมพันหนึ่ง
คอยซิมหา
โอ้คือซีมหลายแต่ซีมห้าพันพู โอ้โห
ขนมยังไง
กะหรี่ปั๊บ
กะหรี่ปั๊บ ห่วยหาปั๊บกะหรี่บัด
ทงยางที่
ปั๊บกะหรี่ก็ได้
กะหรี่ปั๊บ
ปั๊บกะหรี่ได้บัด ขอบใจหลายๆเด้อ เมาแล้วบ่ยัง
จักสิซีมเท่าใดอันนี้ ว่าอยากซีมซื่อๆนี่แหละ
ก้อนน้อยบ่เอาเลย
น่ะไม่ได้ก้อนใหญ่อีก
เยอะก้อนน้อยเขาเอาหัว
ใหญ่สำคัญแหละ
ทรงสิแซ่บพี่ดอก นะ แม่ค้าซองหาดนี่ก็มีแต่หาดงามๆแท้ ร้านขายของหวานนั่นนี่ก็ดี โอ้บ่เสียเที่ยวมันนี่
ไว้บ่มีสำรอง มีแต่สามพัน
เดี๋ยวเบิ่งกล้องได้ไหมครับ
ก่อนหาที่บ่
เจอปะไอ้ละเมียลุงไพ นะ เมียลุง ถามตีก่อนโลเท่าใด ขายแพงแท้
อ้าวแพงเขาจะขายอะไรเพื่อนแล้ว
สามสิบบ่ได้บ่
ก็มาอันแจกปานนี้ยังว่าอันแพงอยู่แพงซึ่ง
บ่แล้วโลสามสิบบ่ได้บ่วะ แม่ค้านี่ว่าคักเลยพี่น้องเลยแพงไว้เฮือนว่าซั่น
น้ำนิดนึงเราก็เป็นคน
ก็แพงไว้เฮือนแล้วว่าซั่น
ใส่มึงดู
ก็แม่นความลาวอยู่เลยเนาะแพงก็ไว้เฮือน
นี่ได้สามสามสามสิบ
ร้านประจำมาแล้วมาซื้อประจำฮะนี่ก็ดี แต่เปลี่ยนคนขายบ่หรือจังใด
เอาตอนนี้บ่พอ กับตับตับจากโลก
ไปกินแล้วขนมครกนะ หลังจากที่ไปตลาดมาครับ นี่มาปิดคลิปอยู่เพื่อนไปเลยพี่น้องเลย เนาะซื้อขนมครกซื้อหยังมาให้ลูกสาวนะ ลืม ลืมว่าสิมารีวิวว่าได้พี่สั่งมาเนี่ยไปตลาด ลืมเบิ่ง เก็บเบิ่งแหละของก็ดิ เนาะสิมาจบคลิปพี่น้องไว้บ้านนี่ ขอบคุณขอบคุณหลายๆที่เขาเอาเบิ่งมาชมเนาะ เนี่ยอีหยังเด้อีหยังเด้ไว้พ่อแม่คลิปหน้าพุ่นละไปแล้วสำบายดีสำบายดี